ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 1 ของดร.เพ็ญสุดา ฤทธิ์มนตรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังวิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ด้วยความยินดียิ่งค่ะ รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตามองค์ประกอบการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตามข้อตกลงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานวิชาการถือเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารสถานศึกษา และมีความสำคัญ ทั้งนี้เพราะจุดมุ่งหมายของสถานศึกษาคือ การจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ และมาตรฐานของสถานศึกษา ซึ่งประกอบด้วย งานด้านหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การจัดบุคลากรเข้าสอน มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ส่งเสริมงานด้านวิชาการ รวมถึงงานด้านการวัดและประเมินผล ที่ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โรงเรียนดงบังวิทยายน นำโดยดร.เพ็ญสุดา ฤทธิ์มนตรี ได้ร่วมกันประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อรองรับการศึกษาต่อของนักเรียน เช่น การบูรณาการจัดทำหลักสูตรห้องเรียน MTM โดยนักเรียนสามารถเก็บเครดิตแบงก์ในการเรียนต่อในระดับปริญญาตรี พร้อมได้รับทุนการศึกษาในคณะการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ร่วมกับ CPO และขับเคลื่อนการนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียน ดำเนินการปฏิบัติการสอนในโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนคงค้าง 0 รมศ โดยได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและในอนาคต ส่งเสริมสนับสนุนครูในการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยได้เข้าร่วมโครงการ การพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง เพื่อนวัตกรรมเพื่อชุมชนสู่อาชีพ โดยนำขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางของ OECD 6 ขั้นตอน ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยร่วมนิเทศชั้นเรียน และร่วมสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลในชั้นเรียน ด้วยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พร้อมทั้งสร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมประชุมกับคณะครู เพื่อศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน โดยดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำ MOU ร่วมกับครูผู้สอน เพื่อกำหนดกรอบและแผนการประเมิน และสร้างเครื่องมือในการประเมิน ดำเนินการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง คนเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด ดังนั้นการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนา มีความรู้ ความสามารถ มีขวัญและกำลังใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคง และความก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ โดยมีความรู้อย่างกว้างขวาง มีความสามารถในการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านบริหารกิจการผู้เรียน โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การขับเคลื่อนงานสภานักเรียน กิจกรรม To be Number One เพื่อให้เสริมสร้างภาวะผู้นำและจิตอาสาให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้มีระบบสวัสดิการนักเรียน เช่น การจัดทำระบบเครื่องกรองน้ำดื่มที่มีมาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย การจัดบริการรถรับส่งนักเรียน โดยตระหนักและให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบาย เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศในสถานศึกษา ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน เช่น การดำเนินการโครงการพร้อมกอดเสี่ยวฮัก เช่น การแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะซึมเศร้าในสถานศึกษา กิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมงานจราจร การติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัย และบริหารสถานการณ์ของโรงเรียนดงบังวิทยายน โรงเรียนได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา โดยกำหนดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ทุกภาคเรียน และจัดทำข้อมูลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ครูที่ปรึกษาจัดทำข้อมูลและวิเคราะห์ผู้เรียน ให้คำปรึกษา และส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดหาทุนการศึกษา เช่น ทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ทุนการศึกษาจากบริษัทแอโรซอฟรวมจำนวน 30,000 บาท การมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกคน ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและท้องถิ่น ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การมีส่วนร่วมของเครือข่ายสถานศึกษา ได้แก่ ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานอื่น เช่น การจัดประชุมกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง วิเคราะห์ กำหนดกลยุทธ์ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา การกำกับติดตาม และร่วมประเมินผลคุณภาพสถานศึกษา เกิดการบริหารแบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้บริการวิชาการแก่ชุมชน เช่น การจัดอบรมทักษะด้านการใช้เทคโนโลยี การระดมทรัพยากรเพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 3. การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุก ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้ Smart School Model บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา สู่การปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุนกำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามแผนที่กำหนด เช่น การนำนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบ Student Support System มาใช้ในสถานศึกษา เพื่อให้ครูสามารถจัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน และนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น ด้านวิชาการ ในการเช็คเวลาเรียน การจัดการคะแนนและผลการเรียนของผู้เรียน ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การบันทึกการเข้าแถวกิจกรรมหน้าเสาธง ระบบบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองและสรุปผลการประเมิน SDQ ของนักเรียน โดยครูสามารถใช้ระบบ Student Support System ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ตามความเหมาะสม และสามารถนำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มาวิเคราะห์ และพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารสามารถดูข้อมูลสารสนเทศ ทั้งในด้านการปฏิบัติหน้าที่ของครู และบุคลากรทางการศึกษา สารสนเทศด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สารสนเทศด้านการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้ผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการติดตาม การวัดและประเมินผล ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต 4. การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เช่น การแนะแนวสัญจรในตำบลดงเมืองแอม การมีส่วนร่วมด้านกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และกิจกรรมต่างๆในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เช่น การจัดการอบรมการสร้างสื่ออินโฟกราฟิกด้วยโปรแกรม Canva สำหรับคณะสงฆ์ในอำเภอเขาสวนกวาง การรำหน้าไฟ โดยชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนดงบังวิทยายน และกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ดำเนินการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และหน่วยงานอื่น เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และจัดการศึกษา นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากการนำวิสัยทัศน์และแนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยการบริหารงานให้โรงเรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เสริมสร้างความพร้อมสู่อาชีพ บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังที่กล่าวมาข้างต้น โดยได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งจากภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ และมีผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ โดยมีผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่น ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนดงบังวิทยายน เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียน 77 คน และในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียน 103 คน เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 37.77 โดยทั้งหมดนี้นำไปสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ ผู้บริหารคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ตามนโยบายการศึกษาคือ เรียนดีมีความสุข